ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล
ผมมีลูกค้าที่ชื่อจี้จือสู เธออาจช่วยคุณได้ ผมสามารถแนะนำคุณให้กับเธอวันหลัง จี้จือสู ไม่ใช่เธอที่ถูกต้อง เธอคือผู้หญิงคนนั้น เป็นเธอจริงๆ เข้าใจแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการให้ผมทำหรอ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนคุณใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ผมเข้าใจแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่สิ เพื่อให้มันสำเร็จ เขาอาจจะเตรียมไว้นานแล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ยังไง จะมีคนที่สามารถทำนายทุกอย่างได้ยังไง เขาไม่ใช่พระเจ้าที่จะรอบรู้ทุกอย่าง จนถึงตอนนี้ทักษะการสนทนาของฉันยังดีพอ ฉันยังสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ในตอนนี้ได้ เมื่อคุณเจอลูกค้าที่ไม่ชอบ พูดกับปัญหาของตัวเอง คุณต้องใช้สิ่งที่คุณรู้ และกำหนดคำถามที่คลุมเครือ เพื่อเป็นแนวทางในความคิดของพวกเขาสำหรับวิธีที่พวกเขาตีความมัน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความรู้สึกของบุคคลที่เป็นปัญหา ฉันมีคำที่รักษา จิตวิญญาณทุกประเภท พร้อมอยู่แล้ว พวกเขาก็เพียงพอที่จะจัดการกับปัญหาที่พวกเขามี ตั้งแต่ฉันได้ทำให้เขาเปิดเผยความคิดของเขา ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือ บรรเทาความกังวลของเขา ฉันคิดว่าการที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดี ท้ายที่สุดแล้ว หลายคนที่ทนรับพร 996 และสวรรค์ 007 ไม่ได้ การอดอาหารตายเป็นสิ่งหนึ่ง แต่การหัวโล้นเลวร้ายยิ่งกว่า 007 คือการทำงานตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน 7 วันต่อสัปดาห์ ถูกเจ้านายรังแกมามาก จนถูกมองว่าเป็นเครื่องมือ มันค่อนข้างเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเขา แทนที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นต่อไป เขาควรหาวิธีใหม่โดยเร็วที่สุด เป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับลูกค้าคนนี้อย่างแน่นอน แต่การเปลี่ยนจากทาสของบริษัทวัยกลางคน เป็นผู้บุกเบิก เป็นเรื่องที่ยากมาก ไม่ใช่แค่ความมุ่งมั่นเท่านั้น แต่ยังต้องการแผนและเงินทุนด้วย อย่างน้อยที่สุดเขาก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าใหม่ที่หายากแบบนี้จะอยู่ต่ออีกสักพัก ฉันต้องทำให้ความมั่นใจของเขาบ้าง โชคดีที่คุณจี้น่าจะสามารถช่วยเขาได้บ้าง อย่างน้อย เธอก็รับประกันได้ว่าเขาจะไม่ตกงาน ดังที่ผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวเอาไว้ว่าสู้ไฟด้วยไฟ อย่างน้อยในโนคิน ไม่น่าจะมีบริษัทที่เหนือไปกว่า Low Resources Development Corporation ควบคุมโดยพ่อของคุณจี้ โดยพื้นฐานแล้วจะผูกขาดสิทธิ์ในการขุดทั้งหมดในโนคิน ทางเขตเมืองตอนล่าง นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องเกือบทุกอุตสาหกรรมหลักของโนคิน ในโนคิน อิทธิพลของเขานั้นเหนือจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือธุรกิจ หากคุณเต็มใจที่จะขุดลึกลงไป คุณก็จะพบเงาของมันอยู่ที่ไหนสักแห่ง แม้ว่าฉันจะเป็นคนนอกที่มาอยู่ในโลกนี้ได้เพียง3 ปี ฉันรู้สึกถึงอิทธิพลของเขาจนถึงกระดูกของฉันเลย ไม่นานหลังจากที่ฉันมาถึงที่นี่ ฉันได้สำรวจประวัติด้วยความอยากรู้ เพียงแค่ไม่นาน ฉันก็ได้รู้ที่บริษัทมีมายาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณนับรุ่นก่อนๆ บรรพบุรุษของมัน จริงๆ แล้วรับผิดชอบกองทัพในเขตเมืองตอนล่าง ประวัติของมันซับซ้อนมาก และตอนนี้มีอีกหลายส่วนที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ ยังไงก็ตาม เหตุผลที่มันเด่นมากก็เพราะว่าโนคินถูกออกแบบมาอย่างนี้ ในโนคินแบ่งออกเป็นเขตเมืองตอนบนและตอนล่าง เมืองตอนบนนั้นแยกออกจากพื้นดินโดยสิ้นเชิง เป็นเมืองที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยเหล็ก ภาคกลาง อำเภอเมืองตอนบน อำเภอเมืองตอนล่าง หากมองจากท้องฟ้าจะเห็นเป็นรูปทรงกลมขนาดยักษ์ ขนาดของโนคินนั้นเทียบขนาดได้กับจังหวัดในประเทศจีน ถนนใกล้เขตภาคกลางจะมีชื่อเป็นของตัวเอง ส่วนที่เหลือมีเพียงตัวอักษรและตัวเลขเป็นชื่อ อย่างที่คุณเห็นจากโครงสร้าง คุณสามารถจินตนาการได้ว่าอำเภอเมืองตอนบนถูกมนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมด ซึ่งมันไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติที่แท้จริง มีอยู่ในเขตเมืองตอนล่าง อำเภอเมืองตอนล่างเรียกว่าใต้ดิน และเขตเปลี่ยนสภาพ ในขณะนี้มีเพียงสมาคมแห่งความจริงเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงถนนไปยังเขตเมืองตอนล่างได้ และมักถูกปิดกั้นอย่างเข้มงวด สำหรับเหตุผลที่ว่าทำไม เป็นเพราะประชาชนในเขตเมืองตอนล่างได้สัมผัสกับพรมแดนของอาซี นั่นเป็นหมอกของกำแพงสูง พวกเขาเป็นผู้ป่วย หรือแม้แต่ลูกหลานของพวกเขาก็ติดเชื้อจากโรคประหลาด ถูกบังคับให้กักกันเป็นเวลาหลายล้านปี ระบบนิเวศของพวกเขาแตกต่างจากเขตเมืองตอนบนอย่างสิ้นเชิง เลดมาทำอะไรที่นี่ คุณยาย ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอคลาดสายตาได้เลยใช่ไหม ไปกันเถอะ ถึงเวลาปันส่วนอาหารแล้วนะ ตอนนี้กลับบ้านกับยายนะ คุณยาย ผมขุดหินได้อีกก้อนแล้ว เราน่าจะได้อีกชามนะ เก่งมาก เธอเป็นเด็กที่น่าประทับใจจริงๆเลด ยายจะให้ส่วนแบ่งของยายมากขึ้นในวันนี้ คุณยาย สถานที่ข้างบนหัวเราเป็นยังไงหรอคะ เป็นที่ที่พ่อแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของเราอาศัยอยู่จริงหรอ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นต้องทำงานหนักและขุดหินทุกวันเหมือนเราเพื่อหาอะไรกินไหมครับ สักวันเธอจะเห็นด้วยตัวของเธอเอง คุณยายก็แก่มากแล้ว เธอจะช่วยเล่าเรื่องของยายให้พวกเขาฟังได้ไหม เมื่อถึงตอนนั้น ได้สิ โบสถ์แห่งโรคระบาด เข้าใจแล้ว โบสถ์ที่สืบเชื้อสายมาจากเขตเมืองตอนล่าง มันยังคงเป็นความเชื่อหลักของพวกเขามาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงก็ตาม เมืองตอนบนและตอนล่างแยกจากกันโดยสิ้นเชิง ด้วยเหตุผลต่างๆ จึงมีองค์กรมากมายที่เชี่ยวชาญการเดินทางระหว่างภูมิภาค เพื่อรวบรวมทรัพยากรสำหรับเขตเมืองตอนบน ในที่สุดการแข่งขันนำไปสู่การก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง และนั่นก็คือ Low Resources Development Corporation ตอนนี้มีแค่พวกเขาเท่านั้นที่มีอำนาจให้แจกจ่ายบัตรผ่านไปยังเขตเมืองตอนล่าง แค่คิดก็รู้สึกว่ามันไร้สาระแล้ว ถ้ามีคนรวยๆแบบนั้นมาร้านหนังสือที่ต่ำต้อยของฉัน และซื้อสิทธิ์การจัดจำหน่ายหนังสือของฉันแล้วก็ ฮ่าฉันมัวแต่ฝันกลางวันไม่ได้ ฉันต้องทำธุรกิจของฉันให้ดี ตอนนั้นฉันไม่เคยคาดหวังว่าลูกสาวคนเดียวของคนที่ควบคุมโล รีซอสเซจะกลายมาเป็นลูกค้าประจำของฉัน แน่นอนทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณทักษะการต้มและการพลิกแพลงของฉันเอง เนื่องจากฉันมีความสัมพันธ์นี้ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะดีต่อการรักษาความสัมพันธ์สำหรับหญิงสาวอย่างเธอ การให้งานเขาน่าจะง่ายนิดเดียว เธอน่าจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง เมื่อเธอมีปัญหา เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันช่วยเธอแก้ปัญหาด้วยคำแนะนำบางอย่าง ใกล้ถึงเวลาที่เธอจะต้องคืนหนังสือแล้ว เธออาจจะมาที่นี่ในอีกไม่กี่วัน ถ้าเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ทุกอย่างก็สมเหตุสมผลแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่สถานการณ์ในโนคินจะกลายเป็นแบบนี้ เหตุผลเบื้องบนที่ว่าทำไมฮันเตอร์จากหมาป่าขาวและนักเวททมิฬของลัทธิสีแดงจะร่วมมือกัน มันเป็นเพราะฮีลิกพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับแมงมุมของจี้จือสู่ในท้ายที่สุดเขาต้องเสียสละผู้บังคับบัญชาที่2แคสเปอร์และหนีไปคนเดียว และเหตุผลที่ฮีลิกหายไปก็เพราะเหยื่อเก่าของเขาจี้จือสู่จู่ๆก็แข็งแกร่งขึ้น ในที่สุดฉันก็เข้าใจเธอได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านหนังสือคนนี้ นี่คือเหตุผลที่เขาเต็มใจช่วยใช่ไหม เขากระตุ้นความขัดแย้งระหว่างฮันเตอร์และสมาคมแห่งความจริงด้วยคารมของเขา เขาต้องการให้สมาคมแห่งความจริงต้องคุกเข่า ใช่แล้วหยอกล้อกับคนอื่นและปลุกปั่นความขัดแย้งในตัวเอง คือวิธีที่ปีศาจสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง แต่คำพูดของเขายังติดอยู่ในใจของฉัน พวกมันน่าดึงดูดยังไม่น่าเชื่อ ในกรณีนี้เส้นทางที่พวกเขาเสนออาจจะเป็นเขาต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากฮันเตอร์ที่กระจัดกระจายและพวกไม่มีกลุ่มและจัดระเบียบพวกเขา นี่เป็นสิ่งที่สามารถต่อสู้กับสมาคมแห่งความจริงและหอเครื่องมือลับได้ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเปลี่ยนสถานะที่เป็นอยู่ทั้งหมดของโนคิน ทั้งหมดนี้เป็นแค่เกมสำหรับเขา และฉันก็โชคดีที่ได้เป็นเบี้ยของเขา พอมาคิดดูแล้วพอเขาต้องการให้ฉันรู้ความตั้งใจของเขาที่จะใช้ฉัน เขาจึงใช้ดอกไม้นั่นกระตุ้นความปรารถนาอันแรงกล้าของฉันในตอนแรก แต่เขาไม่ปล่อยให้กลืนกินพวกมันทั้งหมด ตอนนี้ฉันไม่มีความตั้งใจที่อยากได้รับการยอมรับจากสมาคมแห่งความจริงแล้ว และผ่านการประเมินระดับทำลายล้างอีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม ฉันต้องการที่จะลองตัดสินใจที่ต่อต้านไม่ได้นี้ ยกธงของฮันเตอร์ ฉันหวังว่าจะได้มันจริงๆ ผมรู้ว่ามันอันตรายมาก แต่ผมอยากจะทำ ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ยังไงก็ตาม ยังมีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากรู้ ที่คุณพูดเรื่องยืมหนังสือ ใช่แล้ว หลังจากทำงานหนักในที่สุดเราก็กลับมาทำธุรกิจ ผมกำลังจะพูดถึงมันอยู่พอดี นี่เป็นครั้งแรกที่คุณได้ทำแบบนี้ คุณต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายในอนาคต ผมมีหนังสือที่มีประโยชน์มาก คุณควรดูมัน เริ่มต้นธุรกิจด้วยทุนศูนย์ ยืมหนังสือ เจ้าของร้านหนังสือบอกว่าที่จูสู่ก็ยืมหนังสือไป และเธอก็ได้รับพลังจากเขา และปฏิบัติตามคำแนะนำของเขา การเชื่อมโยงนั้นชัดเจนแล้ว เขาใช้หนังสือของเขาเพื่อให้พลังและคำแนะนำแก่เธอ เดี๋ยวนะ หมายความว่านั่นคือหนังสือทุกเล่มเต็มไปด้วยพลังต้องห้ามใช่ไหม หนังสือเล่มนี้ค่อนข้างเหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณในตอนนี้ ฉันเชื่อว่าคุณสามารถใช้มันเพื่อค้นหาเส้นทางใหม่ และตระหนักถึงแรงบันดาลใจของคุณได้ พวกเขาจะไม่ปฏิบัติต่อคุณเป็นเครื่องมืออีกต่อไป และคุณจะไม่สูญเสียศักดิ์ศรีและรางวัลที่คุณคู่ควรอีกต่อไป การเสียสละของความว่างเปล่า นั่นเป็นภาพหลอนของไลแคนโทฟี่หรอ ไม่ ฉันยังคงรู้สึกได้ถึงร่องรอยบางอย่างในร่างกายของฉัน เห็นได้ชัดว่ายังมีเส้นทางสู่ความว่างเปล่าอยู่ สิ่งเหล่านั้น พวกเขาสังเกตเห็นฉัน นี่คือเส้นทางใหม่ ใช่แล้ว คุณแน่ใจว่าคุณจะทำ การฉวยโอกาสเป็นทักษะที่จำเป็น ถ้าทำธุรกิจได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ใครจะไม่อยากทำล่ะ นั่นเป็นของขวัญของคนคนหนึ่งที่เขาได้ไปยังจุดสิ้นสุดแล้ว ถ้าเข้าใจมันแล้ว มันจะง่ายขึ้นมาก มันคือความจริง ฉันสามารถเปิดช่องว่างได้ทุกเมื่อที่ต้องการ หลังจากถูกเจาะ ฉันอยู่ที่ปลายด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งก็คือความว่างเปล่าที่มองไม่เห็น ตราบใดที่ฉันสามารถติดตามช่องทางและมอบการเสียสละที่เหมาะสมแก่พวกเขาได้ ฉันจะได้รับของขวัญจากพวกเขา แน่นอน มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของพวกเขาด้วย มันเป็นการฉวยโอกาสจริงๆ และเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยม โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเลย ไม่ต้องสงสัยเลย สิ่งมีชีวิตในความว่างเปล่าล้วนอยู่ในระดับอธิบายไม่ได้ทั้งนั้น พวกเขาจะให้ของขวัญก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องการ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะอธิบายพลังของเจ้าของร้านหนังสือนี้ยังไง ขอบคุณสำหรับคำสอนของคุณ ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง มันจะเป็นการเดินทางที่ยาวนาน และคุณต้องเข้มแข็งทั้งในด้านจิตใจและด้านอื่น คุณควรรู้ว่าการฉวยโอกาสเพียงอย่างเดียวไม่สามารถรับประกันความสำเร็จได้ ผมหวังว่าครั้งต่อไปผมจะเห็นคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ ผมจะจำไว้ ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่เสียสละและสง่างาม เสียนี่กระไร ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นเบี้ยของคนอย่างเขา จากนี้เส้นทางข้างหน้าจะน่าสนใจขึ้นอย่างเยอะเลยแหละ กลับมาเร็วๆนะครับ เฮ้อ จิตวิญญาณที่หลงทางอีกคนหนึ่งที่ได้พบกับหนทาง หลังจากได้รับคำสอนจากฉัน ชีวิตจะเป็นแรงบันดาลใจ